สวัสดีค่ะ จูนเข้ามาข้างในแล้วนะคะ <laughs> ที่นี่ไฮเทคมากค่ะ Terminal 4 ค่ะ ตรง Changi Airport Terminal 4 ไฮเทคมาก มีแต่เครื่อง automatic ที่เราสามารถที่เช็คอินเอาเองเลยค่ะ ไม่มีพนักงานไม่ต้องมีอะไรเลย แม้จะผ่าน immigration ก็ไม่ต้องมีพนักงาน immigration มาตรวจเราค่ะ แต่มันจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแค่นั้นเอง จะสแกนกระเป๋าก่อนจะเข้ามาใน ข้างใน airport ถูกต้องไหมคะ ก็ไม่ต้องเอา คอมพิวเตอร์เครื่องอะไรออกมาข้างนอกสแกนให้ตั้ง อีกให้มันยุ่งยาก สแกนทั้งกระเป๋าได้เลยค่ะ ที่นี่โอเคไฮเทคมาก เดี๋ยวจูนจะให้ดูรอบๆนะคะ รอบๆ ใหม่มากค่ะ airport ใหม่มาก <laughs> จูนเหนื่อยเหนื่อย จะพูดว่าอะไรดี สงสัยบ่ได้กินปลาแดก <laughs> ถ้าสิแม่น <laughs> แฟนจูนไปอีก terminal หนึ่งค่ะ แฟนจูนไป terminal 2 Charles and Keith นี่เป็นแบรนด์ของสิงคโปร์เลยค่ะ เดี๋ยวจูนขอแวะเข้าไปดูสักกระจึ้งนะ จูนเห็นสีเขียวแล้วจูนชอบอ่ะ จูนเป็นคนบ้าสีเขียวค่ะ เป็นคนชอบสีเขียวมาก สวยค่ะ แต่ว่าจูนไม่ใช้แบรนด์นี้แล้วค่ะ เพราะว่า เขาไม่ใช่หนังแท้นะคะ มันเป็นแฟชั่นก็จริง แต่ว่า มันใช้ได้ไม่นานค่ะ จูนก็เลยไม่ใช้แล้ว แต่สวยค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ให้ดูเลย เอาใจแฟนๆของยี่ห้อนี้ค่ะ <laughs> สวยอ่ะ จูนเห็นสีเขียวแล้วจูนสวย สวยมาก ใบนี้ 75.90 สิงคโปร์ค่ะ ตีภาษีจะ ตีไป 80 นะคะ เอ้ย 76 สิ สวยค่ะ ใบนี้ก็สวย New Collection สวยเนาะ ดีไซน์เก๋มากเลย ดีไซน์กิ๊บเก๋ จูนชอบสีเขียวอ่ะ ดีไซน์สวยค่ะ ดีไซน์สวยแต่เสียดายเนาะ ไม่ใช่หนังแท้ค่ะ ใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะลอกในอนาคต น่ารักเนาะ ใบเล็กนิดเดียว <laughs> ใส่ iPhone 8 ไม่ได้เลย <laughs> ไปค่ะ พาออกไปละ Airport ใหม่นี่สวยค่ะ ใหญ่ด้วย สวยมากเลย สวยค่ะ สวยสวยสวย เดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำได้ดีเนาะ ขนาดที่มาเลค่ะ ตรงlow cost airline ใช่ไหมคะ terminal อ่ะ ก็ยังสวยเลยค่ะ เขาทำแบบ อื้อหือ สุดยอดจริงๆ สวยค่ะ แฟนจูนไป Terminal 2 ค่ะ นางไปลูฟทันซ่า นางก็จะเข้าไปในเลาส์อิจฉานิดๆ <laughs> จูนอิจฉานิดๆ <laughs> ไม่เป็นไร คืนนี้จูนจะจัดหนัก จัดหนักจัดเต็ม มองบลัง Sunglass Hut International Food Hall อยู่ข้างบนค่ะ airport นี้สวยสวยอ่ะ ถึงว่าเนาะที่ชางฮีเขาได้อันดับเนาะ เขาได้อันดับค่ะ ติดอันดับที่เท่าไหร่เนี่ย แต่ได้อันดับ 100% ค่ะ ว่าเป็น airport ที่ดีที่สุดนะคะ
Not same. But we go you back to
ครั้งแรกค่ะที่จูนใช้ terminal นี้ เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้ เดี๋ยวจูนไปเช็ค gate ก่อนว่า gate ไหน สวยอ่ะ ไม่ต่างกับไอ้ชางฮีไอ้ Terminal 1 Terminal 2เลย สวยเขาทำสวย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จูนจะเช็ค gate ก่อน gate G2 ค่ะของจูน เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาดูห้องน้ำที่ Terminal 4 ที่สิงคโปร์
Your attention please. A passport belonging to Miss Hyo Ji Yun has been found.
นี่คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ สวยเนาะ
Will Miss Hyo Ji Yun, the owner of found passport,
ห้องน้ำสวยไหมคะ
please come to the information counter?
สวยเนี่ยยังกับอยู่โรงแรมเลยอะห้องน้ำอะ นี่ค่ะ จะเป็น automatic ค่ะ นี่ก็เป็นกด automatic ห้องน้ำนึกว่าอยู่ในโรงแรม <laughs> gate จูน gate G2 ค่ะ ดูค่ะ อุ้ยกว้างมาก สุดยอดเลย มันได้อย่างนี้สิ airport มันต้องอย่างนี้ค่ะ สวย สวย ปูพรมหมดเลยค่ะ สุดยอดอ่ะ สิงคโปร์นี่สุดยอดจริงๆค่ะ <laughs> ถึงว่าล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแพงไปหมด นั่นค่ะ เดี๋ยวจูนจะเดินไปที่ gate ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยหาที่นั่งดื่มนิดๆหน่อยๆอุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> นี่ค่ะ จูนจะให้ดู นี่เป็น automatic นะคะ automatic check in ค่ะ หมายถึงว่าจะไปที่จะ boarding time ค่ะ ไม่ใช่ check in ขอโทษค่ะ automatic boarding ค่ะ เนี่ยเครื่อง สุดยอดเลยเนาะ ดูดิ ทุกอย่างเป็น auto ไปหมดเลย เนี่ย ดูสิ ดีมากเลยอะ โอเคค่ะ จูนมาถึง gate แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ gate ที่จะกลับบ้านเราค่ะ gate G2 ค่ะ เดี๋ยวจูนจะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เหนื่อย เดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ้านเราค่ะ กินอะไรแซ่บๆ ไปก่อนนะคะ โอ้ย เดี๋ยวบอกก่อนค่ะ ขนมจีนจูนจะบอกให้เลยว่าขนมจีนที่นี่ จูนหาไม่ได้ครบเลยค่ะ หาไม่ครบที่ ออเดอร์ค่ะ <laughs> ออเดอร์มัน 30 ถุงเนาะ จูนได้มา 20 เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดด้วยแหละ แล้วทีเนี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตที่จูนไปหามันของมันหมดสต็อก จูนก็ต้องไปที่อื่นนะคะ แต่ทีนี้มันเวลามันกระชั้นชิด จูนก็เลยได้มาแค่นั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรจูนให้ได้ครบทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามออเดอร์ที่บางคนเขาอาจจะสั่ง 5 ถุง 4 ถุง 3 ถุงอาจจะได้ลดลงมา แต่ให้ได้ครบทุกคนให้ไปลองกันนะคะ ลองชิมกันดูเนาะ เหมือนจูนจะเป็นคนชอบชิมอะค่ะ ชอบลองดูว่าอันไหนมันดี อันไหนมันอร่อยเนาะ จะได้รู้ว่าถูกปากเราหรือเปล่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพคืนนี้ค่ะ คืนนี้จูนอาจจะทำกินเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันที่กรุงเทพค่ะ